อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มต้นง่ายๆด้วยสิ่งเหล่านี้นะคะ ตราบใดก็ตามที่เรานั้นอยาก เมื่อเราตัดสินใจจริงๆว่าเรานั้นอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ต่อให้ใครก็แล้วแต่ที่อยากที่จะให้เราเปลี่ยน แต่ถ้าตัวเราไม่ได้อยากเปลี่ยน มันก็จะไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ณวันนี้ถ้าคุณตัดสินใจจริงๆว่าคุณนั้นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ขั้นแรกคุณจะต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ รักตัวเองให้เป็นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณเห็นแก่ตัวนะคะ นานแค่ไหนแล้วที่คุณนะคะ ยอมทำตามใจคนอื่น โดยที่คุณไม่ได้มองเห็นตัวเองเลย คุณไม่ได้แยแสกับความรู้สึกของคุณเลย คุณปล่อยให้เขานั่งร้องไห้ อยู่ที่ห้องมุมห้อง หรือใดๆก็แล้วแต่ คุณเอาแต่มองคนอื่น คุณเอาแต่ทำตามใจคนอื่น เพียง เพียงเพราะว่าคุณนั้นกลัวว่าเขาจะไม่ได้รัก คุณกลัวว่าเขา คุณกลัวว่าคุณจะไม่มีเพื่อน คุณกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไง คุณกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าคุณนั้นเห็นแตกต่าง คุณกลัวว่านะคะ มีความเห็นแตกต่างเสร็จแล้วเขาจะไม่คบคุณ หรือใดๆก็แล้วแต่ค่ะ ณ วันนี้ค่ะทุกคนค่ะ ไม่มีใครที่จะรักคนอื่นมากกว่า การที่เขาคนนั้นรักตัวของเขาเองนะคะ วันนี้เขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นคนดีนะ คุณเป็นคนที่น่าที่จะให้การสนับสนุน เราควรที่จะตามใจคุณให้กำลังใจคุณหรือใดๆก็แล้วแต่ค่ะ ณ วันนี้ค่ะทุกคน คนเราทุกคนล้วนแล้วแต่นะคะ มีความเห็นแก่ตัวเองกันทั้งนั้น เห็นแก่แก่ตัวเองในที่นี้หมายถึงว่า คนคนนั้นเขาอยากที่จะ เขาต้องมองเห็นความสำคัญของตัวเองเป็นอันดับหนึ่งก่อนนะคะ ไม่มัววิ่งตามใจคนอื่น จนลืมที่จะนึกถึงคนคนนี้ คนที่อยู่กับคุณตลอดเวลา ตั้งแต่เกิดจนโต คุณปล่อยปละละเลยเขา คุณทิ้งเขาไว้นานแค่ไหนแล้วนะคะ คุณละทิ้งเขาไว้ที่มุมห้อง คุณปล่อยให้เขาร้องไห้ คุณปล่อยให้เขากดดันตัวเอง เพียงเพราะว่าต้องการให้คนมายอมรับ เพียงเพราะว่าต้องการให้คนอื่นนั้นมองเห็นว่าคุณเป็นคนดี เพียงเพราะว่าคุณอยากที่จะดูแบบ ดู ดูโชว์ เพียงเพราะว่าคุณต้องการที่จะโชว์ให้คนอื่นยอมรับและเห็นว่าคุณนั้นเป็นคนที่น่าเคารพ เป็นคนที่น่ายกย่อง เป็นคนที่น่าให้เกียรติ เป็นคนที่น่า ใดๆก็แล้วแต่ที่เราต่างสารพัดค้นหาเหตุผลที่จะเอามาเป็นข้ออ้าง ในการที่คุณนั้นจะไม่ได้รักตัวเองนะคะ วันนี้อยากที่จะสำเร็จจริงจัง คุณจงหันกลับไปมองตัวคุณค่ะ คนคนนั้นนะคะ คุณคนนั้นคือจิตใต้สำนึกของคุณ เราทุกคนก็เหมือนกับว่าเรานั้นมีสองคนในร่างเดียวกัน วันนี้คุณต้องหันกลับมาดูที่ใจของคุณ หันกลับมามองว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือเปล่า เขาอยากที่จะก้าวไปข้างหน้าหรือเปล่า เขาอยากให้ผู้คนยอมรับหรือเปล่า แต่ณวันนี้คุณอยู่ในความรู้สึกแบบไหน คุณอยู่ในสถานะที่แบบว่าต้องกล้ำกลืนฝืนทน ต้องอยู่ใต้ภายใต้บังคับบัญชาของใครหรือเปล่า ต้องอยู่ภายใต้ความกดดันของชีวิตหรือเปล่า อยู่ภายใต้การที่ว่าคุณหาเช้ากินค่ำไปวันๆ หรืออยู่ภายใต้คำที่ว่าคุณนั้นก็ได้แค่นี้แหละ ฉันมันก็ได้แค่นี้แหละ หรือหากินไปวันๆ หรือหาเช้ากินค่ำ โอเคมีเท่านี้นะ กินถึงวันพรุ่งนี้นะ โอเคกินถึงวันนี้นะ มีเงินอยู่เท่านี้นะ กินถึงเดือนนี้นะ หมดแล้วค่อยหาใหม่ หรืออะไร หรือใดๆก็แล้วแต่ หรือสารพัดที่คุณจะสรรหา สิ่งที่ทำให้ตัวเองนั้นกดตัวเอง กดตัวเองลง กดตัวเองต่ำกว่าศักยภาพของคุณ วันนี้คุณอยากจะมีโลกแบบไหน คุณอยากจะให้คนอื่นมองแบบไหน คุณอยากที่จะเชิดหน้า อยากที่จะทำให้ตัวเองนั้นเป็นที่น่าเชิดหน้าชูตาหรือเปล่า หรือว่าอยู่แค่นั้นแหละ ไปวันๆ หาเช้ากินค่ำไปวันๆ ไปให้มันพ้นเดือนพ้นปีไปวันๆ หรือใดๆก็แล้วแต่ที่คุณคิดกับตัวคุณเองนะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณจริงๆ คุณจงต้องกล้าที่จะก้าวข้าม หรือคุณเอาแต่โทษคนอื่น เอาแต่โทษโชคชะตาวาสนาเกิดมาจน หรือเอาแต่รอคอยวาสนา รอแค่ว่าเดี๋ยวคนนั้นก็มาช่วย เดี๋ยวคนนี้ก็มาช่วยมาช่วย หรือว่าจะโอเค เดี๋ยวไปยืมคนนั้น โอเค เดี๋ยวไปยืมพี่ โอเค เดี๋ยวไปยืมน้อง โอเค หรือไปหรือไปยืมน้องสาวพี่สาว ญาติห่างๆ คนนู้นตรงนั้นตรงนี้ ใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณนั้นจะสรรหาความคิด ความคิดเหล่านั้นค่ะ มันก็จะวนไปวนมาวนมาวนไป แน่นอนที่สุดบางทีคุณโอเค ตรงนั้นอาจจะช่วยคุณได้ ต่อชีวิตคุณได้ในสักระยะหนึ่ง โอเค คิดหาหนทางอื่น ไปยืมคนนั้นมา โอเค ต่อได้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนแบบนั้นค่ะ ความคิดมันจะวนเวียนอยู่เหมือนเดิม คุณคิดแต่จะหาคนอื่นมาช่วยเหลือ หรือคิดแต่เพียงว่าโอเค วันนี้เอาชีวิตให้รอดก่อน ถึงตรงนั้นตรงนี้ แต่ความคิดไม่ได้ก้าวข้ามผ่าน ความคิดยังอยู่ที่เดิม ไม่ได้ก้าวข้ามผ่านไปอีกสเต็ปหนึ่งที่ว่า เอ๊ะ ฉันจะทำยังไงนะ ฉันถึงจะสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ โดยที่ไม่ไปรบกวนใคร ขอความช่วยเหลือจากใครๆนะคะ ตราบใดก็ตามค่ะ ถ้าคนแบบนั้น มีความคิดแบบนั้น ไม่กล้าที่จะออกจากกรอบเดิมๆ ไม่กล้าที่จะเปิดโลกใบใหม่ ไม่กล้าที่จะเอากะลาครอบออกไปนะคะ มันก็จะยังเป็นเหมือนนั้นแบบนั้นเหมือนเดิม คุณจะไม่มีวันที่จะพบตัวตนที่อีกที่มันสูงกว่า ตัวตนที่มันอีกขั้นหนึ่งของเรา ตัวตนที่เป็นคนที่ตื่นรู้ มีจิตที่ตื่นรู้ โดยที่เรานั้นไม่ต้องไปรบกวนใครอีกนะคะ ฉันสามารถที่จะหาได้ด้วยตัวของฉันเอง หรือใดๆก็แล้วแต่ค่ะ ตราบใดก็ตาม ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะสำเร็จจริงๆ อยากที่จะไม่ถึงไม่ต้องถึงขั้นสำเร็จก็ได้ แต่เป็นขั้นตอนที่ว่าคุณไม่ต้องรบกวนใครแล้วอะ คุณสามารถที่จะยืนด้วยขาของคุณได้ คุณต้องกล้าที่จะยอมรับ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซนนะคะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าตัวเราเองนั้นอยากที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นนะคะ คุณต้องกล้าที่จะหันกลับมาดูใจของตัวคุณ กล้าที่จะหันกลับมาดูเจ้าจิตใต้สำนึกของคุณ ว่าคุณต้องกล้าที่จะยอมรับและตัดสินใจว่าคุณจะเป็นคนแบบไหน หรือคุณจะเป็นคนที่น่าสมเพชเหมือนเดิม หรือคุณจะเป็นคนที่บุคคลคนอื่นเขาดูน่ารังเกียจ หรือคนอื่นมองดูแล้ว โอ้ เวทนาซะเหลือเกินหนอ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ กับคนคนนี้ไม่รู้จะทำยังไงดี ไม่รู้จะช่วยยังไงดี ช่วยอย่างงู้นก็แล้ว ช่วยอย่างนี้ก็แล้ว ช่วยจนตัวเขานั้นแทบที่จะไม่รู้จะหาหนทางใดช่วยแล้ว ช่วยจนกระทั่งนะคะ ถึงเมื่อมันถึงจุดจุดหนึ่งอะ เราไม่สามารถที่จะช่วยใครได้อีก แต่ถ้าคนคนนั้นอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเอง เขาต้องกล้า ที่จะยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แม้วันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองวันละนิดวันละหน่อย วันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใดๆก็แล้วแต่เราก็สามารถที่จะยกระดับจิตของเราขึ้นมาได้นะคะ วันนี้คุณอยากจะเป็นคนที่กล้าที่จะเป็นสไตล์ของตัวเอง กล้าที่จะเป็นคนที่ฉันสามารถยืนหยัดอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องรบกวนใคร คุณต้องยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยอมที่จะพัฒนาตัวเอง กฎแรงดึงดูด กฎจักรวาล หรือใดๆก็แล้วแต่ที่เขาว่ามา มันไม่เหนือบ่ากว่าแรง เพราะมันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว เพราะมัน มันก็ยังดีกว่า ถ้าคุณกล้าที่จะเปิดใจ เปิดการยอมรับในการพัฒนาตัวเอง ไปสู่ขั้นตอนของคนที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ และไม่ไปรบกวนใครนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง จงกล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซน กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะรักตัวเอง กล้าที่จะบอกกับตัวเองว่าฉันดูแลเธอได้ ฉันรักเธอนะ ฉันให้อภัยเธอนะ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมา วันนี้กลับมาถามใจตัวคุณว่าคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงหรือเปล่า วันนี้เริ่มต้นที่การที่คุณนั้นจะต้องรักตัวเองให้เป็น ให้อภัยเขาก่อนในทุกเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่ ไปสู่สิ่งที่คุณอยากจะเป็น เราทุกคนมีไลฟ์สไตล์ของเราค่ะ เรามีทุก step ของเรา ถ้าเราอยากจะเป็นคนแบบไหน เราจะเป็นคนที่สำเร็จ เราอยากจะเป็นคนคนนั้นในไอดอลของเรา ใดๆก็แล้ว วันนี้เพียงคุณตัดสินใจค่ะ ว่าเราอยากจะเป็นคนแบบไหน เราจะมีเวอร์ชั่นนั้นๆรอเราอยู่แล้วนะคะ ที่ผ่านมาให้อภัยกับตัวคุณ แล้วหันกลับมารักตัวคุณ เมื่อก่อนไม่ได้มีสติตื่นรู้ แต่ตอนนี้คือตื่นรู้แล้วนะคะ จากกฎแรงดึงดูด จาก The Secret ใดๆก็แล้วแต่ที่เรานั้นเป็นคนที่ชอบที่จะเสาะแสวงหา จนวันนี้มีสติรู้ตัว กลับมารักตัวคุณ ให้อภัยกับตัวคุณ และมาเสกสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าตัวเราเองนั้นยอมรับในความผิดพลาดที่ผ่านมา หรือยอมรับในตัวตนของเราที่ผ่านมา ว่าเรายังไม่ได้ตื่นรู้ ยอมรับแก้ไขและไปต่อนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยอมรับแก้ไขและไปต่อ พลังมันจะกลับมาอยู่ที่ตัวเราค่ะ โฟกัสที่ตัวเรา และนำพาตัวเองไปสู่สิ่งที่คุณอยากจะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งหมด เพียงแค่คุณนั้นตัดสินใจนะคะ มองดูโลกใบนี้ มองดูโลกกว้าง มองดูกฎแรงดูดกฎจักรวาล ซึ่งเป็นกฎสัจธรรม สัจธรรมคือกฎแห่งความจริง กฎก็คือกฎนะคะ ดังนั้นคืออยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณกลับมารักตัวคุณ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองเป็น กล้าที่จะปฏิเสธอะไรที่มันไม่ใช่ กล้าที่จะปกป้องตัวคุณเอง ไม่ใช่ใครก็ได้ สามารถจะมาทำอะไรกับเราได้อีกต่อไป คุณกล้าที่จะลุกขึ้นมาปกป้องตัวคุณ กล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่ได้อยากจะทำ กล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ทำแล้วคุณรู้สึกไม่ดี แต่คุณจะทำในสิ่งที่คุณนั้นแฮปปี้ ในสิ่งที่คุณนั้นมีความสุข เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสุขนั่นคือคุณมาถูกทาง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกห่อเหี่ยว รู้สึกว่าฉันทำแล้วฉันไม่แฮปปี้เลย อันนั้นก็คือผิดทางนะคะ หนทางง่ายๆค่ะ ในการที่เราเอากฎแรงดูดมาใช้กับชีวิตของเรา มันก็ง่ายๆแบบนี้เลย วันนี้จงกลับมารักตัวคุณ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองเป็น เห็นคุณค่าของตัวคุณ พลังมันจะมาเต็ม คุณจะสามารถที่จะแบ่งไปให้กับคนอื่นได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดดีกับตัวคุณ คุณจะส่งต่อความรู้สึกดีๆมาให้กับตัวคุณ และคุณสามารถที่จะส่งต่อให้กับคนอื่นได้ด้วย รักตัวคุณเองเป็น คุณจึงจะสามารถรักคนอื่นได้ วันนี้เคล็ดลับง่ายๆ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้จริงๆ หันกลับมาค่ะนะคะ จงหันกลับมารักคนคนนี้ ให้อภัยกับทุกเรื่องราวที่ผ่านมา แน่นอนที่สุดค่ะ ไม่มีใครที่เพอร์เฟกต์ตั้งแต่เกิด เราทุกคนล้วนมีประสบการณ์ของชีวิตอยู่แล้ว ว่าเรานั้นอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหน เราตัดสินใจแบบไหน เราทำอะไรไปในสิ่งที่ผ่านมา เราไม่ได้มีสติรู้ตัว แต่เราฝึกฝนฝึกฝนและเรียนรู้กับมัน ถูกเอาทุกประสบการณ์ของชีวิตมาเป็นบทเรียน ให้เรานั้นก้าวต่อไปในอีก step หนึ่ง ในอีกขั้นหนึ่งของชีวิต คุณก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ จากคนที่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวตัวเองจริงๆ จากคนที่ไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่คนจนๆคนหนึ่งชาวนาคนหนึ่งจะมีเหมือนคนทั่วไปนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนแปลงได้ ทุกคนก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้เช่นเดียวกัน เมื่อคุณนั้นเห็นคุณค่าของตัวคุณ และกลับมารักตัวคุณ และคุณยังจะสามารถที่จะแบ่งปันความสุข ความสงบใจ ความอิ่มเอมใจ fulfill เติมเต็มชีวิตของคุณ practice ฝึกฝน ฝึกฝนไปเรื่อยๆ ใช้ vibration นะคะ บนโลกใบนี้คือพลังงาน อยากจะมี อยากจะให้ตัวเองไปสู่ตัวตนแบบไหน คุณจงใช้พลังงานที่ดีๆ พลังงานแห่งการรักขอบคุณ กับทุกสรรพสิ่งนะคะ กลับมารักตัวคุณเองแล้วโลกโลกนี้มันจะง่ายมากๆเลย ที่คุณจะไปรักคนอื่น และเรายังจะสามารถที่จะแบ่งปันไปให้กับคนอื่นได้ด้วย ดังนั้นคือง่ายๆ สบายๆ วันนี้นะคะ กลับมารักตัวคุณ ใช้คำพูดบวกๆ ใช้คำพูดที่อ่อนโยนกับตัวคุณ กลับมาดูหัวใจของตัวคุณว่าเขาต้องการที่จะเป็นแบบไหนในชีวิตเนี้ย ชีวิตเราเราสร้างได้ เสกได้ด้วยตัวเราเอง ง่ายๆ สบายๆ วันนี้ไปเสกสร้างชีวิตกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ